มาดูทฤษฎีบทนะคะกำหนดให้ a b และ c เป็นจำนวนจริงใด ๆ และ a ต้องไม่เท่ากับ 0 จะได้ว่าคำตอบของสมการกำลังสอง ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 ก็คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a เมื่อ b กับอุ้ยขอโทษค่ะ เมื่อ b กำลังสองลบ 4ac มากกว่าหรือเท่ากับ 0 อันนี้ก็คือสูตรทั่วไปที่เราทำไมเคยเห็นเคยหาค่าถูกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ b กำลังสองลบ 4ac ของเรามันน้อยกว่า 0 เมื่อก่อนเนี้ยเราจะตอบว่ามันไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบถูกไหมคะ แต่พอเราเรียนเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนแล้วเนี่ย มันจะสามารถหาคำตอบได้แล้ว โดยคำตอบจะอยู่ในรูปของลบ b บวกลบ square root ค่าสัมบูรณ์ของ b กำลังสองลบ 4ac แล้วก็คูณกับ i i นี่อยู่ข้างนอกเครื่องหมาย square root นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย 2a มันแตกต่างกันนิดเดียวเห็นไหมสองสูตรนี้แตกต่างกันตรงอะไร ถ้า b กำลังสองลบ 4ac ของนักเรียนมากกว่าหรือเท่ากับ 0 จะใช้สูตรข้างบน แต่ถ้า b กำลังสองลบ 4ac ของนักเรียนมันน้อยกว่า 0 เราจะใช้สูตรข้างล่าง ง่ายๆก็คือเติมค่าสัมบูรณ์ แล้วก็เติม i เข้าไป โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างที่ 1 ค่ะ จงแก้สมการพหุนาม 3x กำลังสองบวก 2x บวก 3 เท่ากับ 0 ก็คือสมการนี้ใช่ไหม ที่เมื่อกี้นี้เราทำไม เราหาค่ามันไม่ได้ เพราะว่ามันได้ลบ 32 เราก็เริ่มต้นเลย วิธีทำ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 2กำลังสองลบ4คูณ3คูณ3ซึ่งเมื่อกี้เราหาค่าได้แล้วมันได้ลบ 32 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ x เท่ากับลบ b ก็คือลบ2บวกลบรากที่2ของมันติดลบใช้สูตรด้านล่างด้านนี้นะ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบ32 แล้วก็คูณกับ i ส่วนด้วยตัวล่างก็คือเป็น 2a เหมือนเดิม a ของเราเป็น 3 ทันไหมคะ ทันนะ อ่ะ ต่อค่ะ หาค่าต่อ ก็เป็นลบ2บวกลบ ค่าสัมบูรณ์ของลบ32 ก็คือ 32 ถูกไหมคะ มันก็คือรากที่2ของ 32 แต่เติม i เข้าไป2คูณ3เป็น 6 หาต่อค่ะ ตัวนี้ จัดรูปให้อยู่ในรูปอย่างง่าย มันคือรากที่2ของ 16 คูณ 2 ใช่หรือไม่ใช่ ใช่เนาะ 16 ถอดรากออกมาเป็นจำนวนเต็มได้คือเลขอะไรคะ เลข 4 ถูกต้องครับ ก็เป็น4 รูท 2 i อย่าลืม i นะ เอามันมาด้วย แล้วก็ส่วนด้วย 6 จากนั้นตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ จะเห็นว่า 2 4 6 เลขอะไรตัดได้คะ เลข 2 ตัดได้ 2 ไปตัด 2 ได้ 1 2 ไปตัด 2 ขอโทษ 2 ไปตัด 4 ได้ 2 ก็เป็น2 รูท 2 i ตัวส่วนข้างล่าง 2 ไปตัด 6 ก็ได้ 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ของเรามี 2 คำตอบ x ก็เท่ากับลบ1บวก2 รูท 2i ส่วนด้วย 3 กับอีกอันหนึ่งก็คือลบ1ลบ2 รูท 2i ส่วนด้วย 3 ก็เป็นคำตอบของตัวอย่างที่ 1 นะคะ ผ่านนะ